บทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสาราตะนาตายธรรมิกาเตชะปะสิทธิปสิเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจัตุโรกาคัมพีลักขกาสมุทาปูตุงคังคาจัตสพัพมะมชัยยะปะสิทธิ <c oughs> ปะวันตุเต ชัยยะชัยยะธารนิทารณีอุทาทิอุทาท,ทีนทินทีชัยยะขะคนละตนละนิสัยน้ไลาสายเสนะเมรุราชาพนนะรชีชัยยะชัยยะัมพีระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจาพูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขาชา ชัยยะชัยยะอรุณะมุขสัตตาชัยยะชัยยะจำปาธินาคกุละคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคณะตุลงสุกะละู้ชงศีหพยาคธีปาชัยยะชัยยะวัรุณณมุขยาตาชิตาชิตะเสนารีปุนะสุธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสตาสุชัยยะ ชัยยะชัยยะทัดนีสานตินสัตตาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยัเคชัยยะชัยยะลักขเสสุระผุชเตชาชัยยะชัยยะพเมนทกขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสชัยชัยยะชัยยะปัทถวิงสัพพังชัยยะชัยยะอารหันตาปาเจกพุทธ สาวังชัยะชัยยะมาเหสุโรหะโรหะลินเทวาชัยะชัยยะพม,มาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุตธะโกวิลูปกโคจันทิมาราวิอินโทจะเวนเตโยจะก,กุเวโรว,วรุโนปิจะอัคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทะตะรัตโกอัฏฐารฐสมหาเทวาสิทธิตาปะัสะอาวะโย อิสิโนสาวกัสปาชัยยะรามุพวันตุเตชัยยะธรรมโจะสังโคจะทาสปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโทตุเตชัยยะมังขลังชัยโยปิพุทธสสิริมัตโตอายังมาลาสจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโบติมันเตปโมธิตาชัยยะตธทรม พมะคขนาไมเฮสิโนัยโยปิพุทธัสสิลิมัโตอายังมาลาสัจปาปิมัโตปลาชะโยอุโคสัยยมโพธิมันเตปโมทิตาใจยะตถาอินทะขณะไมเฮสิโนัยโยปิพุทธัสสิลิมัตโตอายังมาลาสัจปาปิมัโตปะลาชะโยอุโคสัยยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยะตถาเทวขคะามเฮสิโน ชโยปิพุทธสสิลิมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยามโบติมันเตปโมทิตาใจยะตทาสุปนักนามาเฮสิโนชายโยปิพุทธสสิริมัตโตอายังมาลาสจปาปิมตโตปราชโยอุโคสยามโบธิมันเตปโมทิตาชจยะตถาเนนาคคณามาเหสิโนชายโยปิ พุทธศิลปมัตตอัยังมาลาสจะปาปิมัโตปะลาชโยอุโคสะยามโบติมันเตปโมทิตาชัยยตถาสัพมะคะนามัยเฮสิโนชะยันโตโพธิยามูเลศกัยาะนังนันทวัตโนเอวังตวังวิเยโยหหิชัยยสุชัยยมังกาเล Apara cita palang ke sise, patawipo kale, apise ke sapa putanang, akapato pamu, tatik sunakatang, sumangkalang, supapatang, suhutitang, sukanu, sumuhuto, jasuyitang, pamacari, supatakinang, kaya kamang, wajakamang, patakinang, patakinang, manogamang, panitite, patakinang. Patakinang เตอัตารตาสุขิตาวิรุฬหะพุทธศาสเนอารมคาสุขิตาโหทะสหัสเพียาติภิสุนันตุปนโตเยเทวะอัสเมิงทาเนอธิคตาทีกายุกาสตาหุนตุสุขิตาหนตุสัพพตาลักขันตุสัพพสัสตางลักขันตุจินักสัสสังยากาติปัฏฐนาเตสังสัพเทปุเรนตุมโนรัฐา ยุตตะกาเลปวัตสันตุวัสสังวสาวะดาห์กาโรกาจุปัตตะวเตสังนิวาเรนตุจะสัพพะทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยัตถารหังบทสวดธรรมนิยามสุตตัง Ewa me sutang e kang samayang pakawa sawa ti yang wihara ti cetawa ne anakapinti tasa arame tatako pakawa piku amante si pika woti patante tite piku pakawa to pata sosung pakawa e Upatawa tawa pika tata kata nang anu patawa tata kata nang ti sata tamati tata tamani yama ta sakte sangkara anicca titang tata kato to abisam pu api tawa, abisameti tawa, abisameti tawa Ban peti patta peti wiwak rati wipak cati utani karoti sape sangkara a ni cati Uptawa pikawe tatakata na anu pattawa tatakata na kitasata tuutamati tamati niyamamakta sap sangkara tukatitang

Sapte tama anata ti tata kato api sampu jati api sameti api sampu cita wa api sameta wa aji kati te seti panya pata peti utani karoti Sampai tama anata ti Ita ma wo ca pakawa pakkawa, pasi tang api nan บทสวดพระเทกรัตคาถาอติตังนานวะคเ,เมยานาปฏิกังเคานาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติติตัมไปหินนันตังอปันตัญจะานาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธรรมังตถาตถฐวิปัสสติอสังีลังอสังกุปปังตังวิทามนุปะโะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นก่อนแกนคอยเขาวควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจะมาตับปังโกจัญญามารานังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนะมาาเซเนนะมัจจุนา,า,เ,นา,า,เ,นาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมะตตันติตังตังเวพัเทกัลโตติสันโตอาจิคะเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะ สัพเพสังคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแลรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนแย่พอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น มิใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมารณา,างความตายเป็นของยั่งยืนอาวสั่งไมยะมะริตัพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ อวัสังมยามาริตัพังอันเราจะพึงตายเป็นแทมระ,ะ,ะปะริโยสานางเมชีวิตต่งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอชีวิตต่งเมอนิยะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาลานางเมนิยะต่งความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิลังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปัสจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงคาลังอิวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัดถังหาประโยชน์มิได้อานิจจาวาตาสังขาราสังขารตั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทะวะยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุตชันติครั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังูปะสะโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสงคาญทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจะสัตว์ทังหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวะหังมาริสตมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสาลังกมังสพเพหิพะเตหิกะตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาอัศมิงฐานอธทิคตาธีกายุกัสธาหนตุสุขิตาหนตุถุกขาปมุนจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุสพเพยติกา สุขิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพอาจารยยุปัจฉยะสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพสามะ ตินางสมิชนตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวาปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารละวาสินีถุเปกะเลโพติกะเลตหิงตะหิงตาธรรมทานีนะเพราะวันตุปูชิตาสดิิกะรนเตทะวิหารละปันมันทะเลเทลาจะมาจานาวะกาจะปิกาวะาลามิกาธนะปฏิอุปัสสกาามาจะเทศานันิะมาจะอิสระสปานะภูตาสุขิตาเพราะวันตุเต Cak lapu jaye pijak antak sang setak jatah atak wo papatika Niyani kang damak wa lang pati jate Sabe pitu kasa satang tamang tamatala Capukala sang kohotu sama kohot Ataya cahitaya caam helakatu satamu สเปปิธัมมะจาริโนุทิงสัมปะปุเนยมะธเมอริยปเวทิเตปะสนาหุตุสเปปิปานิโนพุทธศาสนธรรมะสัมมาทังปเวจันโตกาเรเทโวปวัตสตุทิภาวัยะสตานังสมิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเณนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพธาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจันิทุกขะเบียปัตตาจันิเบียโสกปัตตาจันิโสกหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตตาจะอัมเมหิสัมปัตังปุญญาสัมปัตัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปสิตสัมปติสิทิยาธนังทธาตุสัตยาสีรังลักขันตุสัพพะทาภาวนาพิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคระคตัสหุนตุสัพังสุมังค์รังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุปาเวนะโสุทิหุนตุนิรันตะรัง หุนตุสัพพังสุมังคารังรักันตุสัพปะเทวตาสัพปะตมานุปาเวนะโสวดที่หุนตุนิรันตารังหุนตุสัพพังสุมังคารังรักันตุสัพปะเทวตาสัพปะสังฆานุปาเวนะโสวดที่หุนตุนิรันตารังสัพเพพุทธาปารัปตะปัญเจกานันจายังพรังรันตานันจเตเจนรักขังปันธามีสัพโส ສະເພປຸດທາປະຣະປະຕາປັນເຈການັນຈະຍັງປະລັງອະຣັນຕານັນຈະເຕເຈນາຣາກັງພັນທະມິສະປະໂ Sape puta para peta pencegahan jaya yang barang rantanan jati jenara kang Sape puta para peta pencegahan jaya yang barang rantanan jati jenara kang Sape puta para peta pencegahan jaya yang barang rantanan jati jenara kang Sape puta สัพเพปุถัปปาระปัตตาปัญเจกานันจัยยังภารังอรันธานันจเตเชีนาละขังพันธามิสัพพสุสัพเพปุถัปปาระปัตตาปัญเจกานันจัยยังภารังอรันธานันจเตเชีนาละคังพันธามิสัพพสุสัพเพปุถัปปาระปัตตาปัญเจกานันจัยยังภารังอรันธานันจเตเชีนาละคังพันธามิสัพพโส สัพเพปุทธะปาราปัตตาปัญเจกานันจายังบารังรันตานันจเตชนารังพันธามิสัพพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้องก้าอุทิถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรค์คาใดาขออน,นิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสปัปเริริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แกล้าปลาปลอดปัจาุทุโศกรคปยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทำกรว่าไม่มีอดอยากยากจนขอเยาได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาวทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายยอดเสษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลศได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำานวยผลให้เป็นศิริมงคลแก,ก่ข้าพเจ้าผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ